สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม 2564 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ภาวะความเคลื่อนไหวสินทรัพย์ทั่วโลกเมื่อคืนนี้นะครับถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นรับกับพิธีการสาบานตนของทางคุณโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่สาบานตนแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณโจไบเดนทำนะครับมีการลงนามคำสั่งพิเศษหลากหลายฉบับด้วยกันเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการทำข้อตกลงปารีสนั่นเองนะครับทำให้สหรัฐนั้นกลับไปอยู่ในการดำเนินการตามข้อตกลงดังกล่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกร้อนนั่นเองนะครับสภาพภูมิอากาศต่างๆสิ่งที่น่าจับตาหลังจากนี้ก็คือกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดนะครับกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแพคเกจจิ้งที่ลดโลกร้อนนั้นน่าจะมีเทรนด์การเติบโตในระยะต่อไปด้วยนะครับนอกจากนี้เองก็มีการลงนามคำสั่งพิเศษให้สหรัฐกลับไปอยู่กับองค์การอนามัยโลกและอีกหลากหลายคำสั่งด้วยกันที่น่าสังเกตก็คือมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินกว่า
ค่ะ
1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจะได้รับการผลักดันหลังจากนี้นั่นเองนะครับสินทรัพย์ทั่วโลกที่ปรับเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่แค่ดาวโจนส์ที่ทำนิวไฮเท่านั้นนะฮะสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของราคาทองคำราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันรวมถึงภาวะตลาดหุ้นในยุโรปด้วยครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ราคาทองคำนี่พุ่งทะยานตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ
ครับ
ขึ้นมายืนอยู่สักประมาณ 1,872 เหรียญแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการลงทุนที่ดูคึกคักสดใสสำหรับนักลงทุนแหละค่ะ ในขณะเดียวกันในฝากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนเอเชียนะคะ เช้าวันนี้ก็ไม่แตกต่างกันนะคะ คาดหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตใหญ่ที่นายโจไบเดนนั้นจะออกมา ส่งผลทำให้บรรยากาศการซื้อขายนั้นค่อนข้างคึกคักสดใสนะคะ ส่วนทางด้านของ BOJ เช้าวันนี้มีการประชุมค่ะ แล้วก็เปิดเผยว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นนะคะในปี 2563 อาจจะหดตัว 5.6% นะคะ ในขณะที่ปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเติบโตได้ 3.9% ส่วนปีนี้เนี่ยก็ยังคงมาตรการนโยบายทางการเงินผ่อนคลายเป็นพิเศษ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวจากภาวะโควิด -19 ด้วย ส่วนตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้สดใสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะสามารถปรับตัวได้ขึ้นต่อเนื่องได้หรือไม่ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนาเกตผู้อำนวยการอาวุโส บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่วิงครับตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เหมือนกับรับข่าวของทางคุณโจไบเดนนะครับเช่นเดียวกับภาวะตลาดหุ้นทั่วโลกเลยเทรนด์แบบนี้เนี่ยน่าจะยืนระยะต่อไปได้อีกสักประมาณเท่าไหร่ครับรับกับนโยบายต่างๆที่น่าจะทยอยออกมาหลังจากนี้ครับ
คือมันมีสอง ทั้งหมดอยู่สามมิตินะฮะ
ค่ะ
ครับ
สามด้านแล้วกัน ด้านแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของสถิติ นะครับ สถิติ การหลังการสาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยใน 100วันแรกนะฮะ100วันแรกเนี่ยนะครับปรากฏว่า
ครับ
S&P เนี่ยมักจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณราวๆ 5% นะครับ ในส่วนของ Set Index เนี่ยจะติดลบประมาณ 1%
อืม
นะนี่คือ100วันแรกนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ว่า ของไทยเองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะมันติดในช่วงของถ้ามันเป็นช่วงมันมีติดในช่วงของ financial crisis ด้วยเพราะมันมีช่วงของโอบามานะครับ
ครับ
ถ้าตัดช่วงนั้นออกไปจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเป็นบวกนะครับอยู่ราวๆประมาณ 1.5% ได้ นะครับก็โดยสรุปแล้ว100วันแรกของการสาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐมักจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยและอาจจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกนะครับอันนี้ในแง่สถิติก่อน
ค่ะ อา
ส่วนในแง่ของเมื่อคืนเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับคือตอนแรกผมคาดว่าอาจจะมีเห็นภาพการ
ค่ะ
sell on fact 4เพราะว่า ตลาดก็ตอบรับเรื่องของ คำสั่งประธานาธิบดีพิเศษต่างๆรวมไปถึงทิศทางเรื่องของตัว American Rescue Plan นะ
ครับ
1.9 ล้านล้านเหรียญน่าจะตอบรับไปเยอะแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม
อาจจะเป็นผลมาจากการที่คุณเจเนต เยเลนเนี่ยแกไปให้การกับคณะกรรมาธิการที่วุฒิสภามาก่อนนะครับตลาดเลยเชื่อบางอย่างว่าพอเข้าสู่ยุคของตัว ไบเดน era เนี่ยหรือยุคของไบเดนเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยก็คือว่าเงินเฟ้อจะมารุนแรงเมื่อ
ครับ
ค่ะ
วานเนี่ย
อืม
การคาดการณ์เงินเฟ้อมันพุ่งขึ้นไปนะครับจนทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะฮะ หักหัวลงมาค่อนข้างแรงอีกครั้งหนึ่งเลยเป็นผลทำให้ทองคำปรับเพิ่มขึ้นนะ US ดอลลาร์อ่อนค่าลงและตลาดหุ้นทั่วโลกตอบรับในทางบวกแล้วนะครับ เขาใช้คำว่าตัว real interest rate ที่มันติดลบลงมาเนี่ยมันจะกลายเป็นตัว lift นะฮะ lift ตัว all asset นะก็คือหมายความว่า real interest rate ที่ติดลบดอกเบี้ยที่แท้จริงที่ติดลบจะทำให้ทุกอย่างขึ้นหมดนะครับ แล้วก็เริ่มมีคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของreflation ที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือการกลับมาของเงินเฟ้อนะครับ
ครับ
ภาพที่มันเป็นแบบนี้คือตลาดควรที่จะต้องตอบรับในทางบวกกันหมดนะทุกๆ asset class ขึ้นกันหมดเพียงแต่ว่ามันก็จะไปสู่ด้านที่3ด้านที่3เนี่ย Bank of America เขามีออก report นะครับว่าตอนนี้ ผลสำรวจของ Fund Manager ทั่วโลกก็คือ มีความเชื่อมั่นสูงมากนะระดับดัชนีความเชื่อมั่นอยู่ที่เรียกได้ว่าทำ new high และก็การถือครองเงินสดต่ำที่สุดในรอบ 8 ปีนะฮะสัญญาณตรงนี้ไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
เช่นเดียวกับ Goldman Sachs ก็มีเตือนมา 2-3 วันแล้วว่าความผันผวนของตลาดหุ้นสหรัฐใกล้จะเกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าของ Goldman Sachs นี่เขาบอกว่าถ้าตลาดหุ้นสหรัฐผันผวนเนี่ยแต่ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยมันความเสี่ยงต่ำกว่านะอาจจะเป็นไปได้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐปรับฐานตลาดหุ้นเอเชียอาจจะดีขึ้นนะนี่คือ3 มุมถ้าจะถามว่าถ้าภายใต้ยุคโจไบเดนแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้
อืม ค่ะ
แนวความคิดมันมีอยู่ทั้งหมด3อย่างอยู่นะครับ
ค่ะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าประเมินกลับเข้ามาก็คือยังมีความคิดเห็นที่ทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบต่อตลาดหุ้นในโซนเอเชียแล้วก็รวมถึงบ้านเราด้วยแต่มุมมองที่ระบุทางสถิติบอกว่าแนวโน้มนั้นอาจจะมีการปรับตัวลดลงณปัจจุบันนี้เราประเมินทิศทางเซ็ตกับปัจจัยนี้ยังไงบ้างคะ
คือ ทิศทางของเซ็ตผมเชื่อว่าเราจะทะยานขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่เชื่อว่าจะทะยานขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเริ่มได้เห็นภาพบางอย่างในเมืองไทยเยอะมาสอดคล้องกับหลายๆประเทศทั่วโลกนะก็คือเงินจาก money market กำลังไหลออกแล้วเข้าสู่ตลาดหุ้น ทำไมเงินจาก money market ไหลออกด้วยเพราะว่าตอนนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวเนี่ยทั่วโลกมันพุ่งขึ้น การลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ ระยะยาวเนี่ยเริ่มให้ผลตอบแทนที่แย่ลง เริ่มมีแนวความคิดที่เงินมันจะออกมาที่ตลาดหุ้นแล้วในขณะเดียวกันเรากำลังเข้าสู่ช่วงการประกาศผลประกอบการ แล้วปรากฏว่าในไตรมาส 4เนี่ยมันมีหุ้นหลายๆตัวซึ่งเป็นหุ้น Big Cap ด้วยที่จะมีผลประกอบการดีขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับก็จะมีแรงเก็งกำไรอีกดังนั้นภาพของช่วงนี้ผมว่าตลาดหุ้นไทยจะไปในทางที่ดีอยู่นะครับ
ครับทีนี้พอมองภาพรวมว่าเทรนด์มันเป็นไปในทิศทางขาดีขึ้นน่าจะเป็นไปตามตลาดภูมิภาคด้วยถ้าเจาะลึกกันรายตัว
ค่ะ
ครับ
รายกลุ่มกันบ้างครับตอนนี้เองเนี่ยมีกลุ่มไหนที่พอจะเกาะกับกระแสทางคุณโจไบเดนที่เข้ามาในขณะนี้บ้างฮะ
แน่นอนเลยครับมันคือการกลับมาของเงินเฟ้อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะมาก่อนเพื่อนเลยก็คือบรรดากลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อหรืออาจจะไว้ป้องกันความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อนะครับเช่นพลังงานปตท.เอ่ยนะฮะปตท.สผ.บีกริมเอ่ยปิโตรเคมีนะครับ
ครับ
IVL PTGC SCC นะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะเริ่มทยอยประกาศงบแล้วนะฮะแล้วแจ่มเบ้ามากนะครับอย่างเช่นKBank SCB BBL นะครับแล้วก็ Tisco นะครับ กลุ่มการเงินสวัสดิ์ MTC ชโย JMT อมานานะครับรวมไปถึงกลุ่มที่เรามองข้ามมันมานานนะ
ครับ
พวก consumption พวกที่เกี่ยวข้องกับอุปโภคบริโภค
อืม
กลุ่มนี้จะต้องตามมาในไม่ช้านี้นะฮะก็คือ CPO นะฮะอาจจะมีธนพลิยะนะครับแล้วก็อาจจะมีแมคโครนะครับ
อืม
ค่ะ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ นักลงทุนอยากจะหาดัชนีอ้างอิงนะคะ โอกาสของการปรับฐานดัชนีตอนนี้มองสิ้นสุดแล้วหรือยังคะ โอกาสของการไปต่อมองกรอบเอาไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
คือตลาดหุ้นไทยมันพูดถึงดัชนีแล้วยังมึนๆอยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับเมื่อวานตลาดก็มีการพูดถึงเรื่องของอาจจะเอา market weight เนี่ยนะครับ adjust ด้วย free float นะครับ
ค่ะ
ปรับแก้วิธีการคำนวณดัชนีกันใหม่นิดนึงนะครับก็ต้องรอข้อสรุปตรงนี้ก่อนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าภาพของการปรับฐานถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าปรับเดลต้าไปนะ
ค่ะ
มันคงไม่ได้เห็นความผันผวนอะไรมากมายในตลาดหุ้นไทยนะเพราะอย่างที่บอกครับว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงของการเก็งกำไรผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันออกมาแล้วมันมีแนวโน้มที่จะออกมาดี
อืม
นะครับคือมันควรที่ยังดีเพราะว่าการระเบิดของโควิดในรอบนี้เนี่ยมันมาช่วงปลายธันวาใช่ไหมฮะ
ครับ
ผลกระทบมันก็เลยกับไตรมาส 4เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตลาดเนี่ยมันอาจจะยืนอยู่ได้ครับอาจจะไม่ได้เห็นการต่ำไปกว่า 1,480 นะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ครับครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการประเมินสถานการณ์นะคะภายหลังจากที่นายโจไบเดนนะคะขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 นะคะภาพของเมื่อวานนี้นะคะหลายๆคนน่าจะได้มีโอกาสติดตามพิธีสาบานตนนะคะซึ่งก็ส่งผลทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่แล้วมีความเชื่อมั่นต่อทิศทางของการลงทุนมากยิ่งขึ้นผลักดันทำให้สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าตลาดหุ้นในโซนเอเชียอาจจะต้องระมัดระวังถ้าหากว่าตลาดหุ้นของเขามีความสดใสมากๆอาจจะทำให้ความน่าสนใจในตลาดเอเชียในช่วงนี้อาจจะ
ครับ
drop ล
ครับสิ่งสำคัญก็คือความหมุนเวียนในเชิงของการลงทุนนะครับเม็ดเงินสินทรัพย์การลงทุนต่างๆก็จะเสาะแสวงหาหุ้นที่อาจจะได้รับอานิสงส์จากทางคุณโจไบเดน
ง ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนโยบายเขาก็ชัดเจนนะครับช่วงนี้ต้องจับจังหวะแล้วก็สรรหากันให้ดีๆครับส่วนหุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้เน้นไปที่หุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับไอราแนะนำ BCH นะครับขณะที่ ASL แนะนำหุ้นของ ราชนะครับแล้วก็ Maybank กิฟเองแนะนำหุ้นฮาน่าครับ
พักกันสักครู่ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะรอจองนะคะปตท.น้ำมันและการค้าปลีกนะคะจะมีรายละเอียดสำหรับการจองซื้อมาฝากกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่าน MCOT HD ช่อง 30 นะคะรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ Money and Banking TV นะคะวันนี้หลายๆท่านอยู่กับเรานะคะคุณโอคนสวยนะคะมีน้องขวัญเข้ามาทักทายกันด้วยนะคะคุณปาเจวีนะคะคุณโรจน์นะคะคุณธงชัยนะคะทักทายกันยามเช้าแบบนี้ค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารรายละเอียดด้านเศรษฐกิจการเงินและการลงทุนกับเราไปพร้อมๆกันนะครับช่วงนี้เองพูดถึงหุ้นขวัญใจมหาชนดีก่อนคุณแฟนคุณผู้ชมฮะหุ้นของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
OR นะครับถือเป็นหุ้นที่ได้รับการพูดถึงในวงกว้างมากที่สุดเลยในช่วงนี้เพราะว่าเขากำลังจะทำ
ใช่ค่ะ
IPO นะครับในวันที่ 24 มกราคม
ค่ะ
ช่วงราคานี้ก็เคาะกันที่ 16-18 บาทต่อหุ้นนะครับดูรายละเอียดกันบ้างดีกว่านะครับหลายคนน่าจะอยากสนใจแล้วนะว่าวิธีการจองซื้อนี่เป็นรูปแบบไหนบ้างผู้บริหารของทาง
ค่ะ
OR นะครับโดยทางคุณจิราพรขาวสวัสดิ์รักษาการแทนประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ OR นะครับท่านก็บอกว่าทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR นะครับก็ตอกย้ำถึงการเสนอขายหุ้นให้กับประชาชนในวงกว้างนะครับครั้งนี้เองเนี่ยจะเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือว่า IPO วันที่ก็คือวันที่ 25 ถึง 28 มกราคมนี้นะครับการจองซื้อเนี่ยผู้ที่จองซื้อรายย่อยนะฮะทำยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆมากที่สุดเลยตอนนี้เพื่อให้ถึงประชาชนในวงกว้างมากที่สุดนะฮะทำได้ที่ธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยกรุงไทยนะครับที่สำนักงานใหญ่ทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวฮะ
ค่ะ ค่ะส่วนท่านใดนะคะสนใจจองซื้อนะคะแล้วก็อยู่หน้าคอมนะคะท่านก็สามารถทำได้นะคะผ่านออนไลน์นะคะโดยที่จะเป็นช่องทางเปิดในวันที่ 24 มกราคมไปจนถึง
ครับ ครับ
2 กุมภาพันธ์เลยนะคะ เป็นระยะเวลาที่ถือว่าเปิดโอกาสในการจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ด้วยวิธี small lot first ก็คือให้ประชาชนทั่วไปมีโอกาสได้เป็นเจ้าของ OR อย่างทั่วถึงนะคะ
ครับ
ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านจะสามารถได้รับการกระจายหุ้นขั้นต่ำเนี่ยถ้าหากว่าใครจองซื้อนะคะ มีโอกาสได้รับแน่ๆเลย 300 หุ้น
ครับถึงได้บอกว่าเป็นหุ้นขวัญใจมหาชนจริงๆนะฮะพยายามจะกระจายให้ถึงมือประชาชนให้มากที่สุดนะครับที่สำคัญเองนะครับผู้ถือหุ้นปตท.นะครับก็มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรหุ้นนะครับสามารถจองซื้อได้ที่บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนในวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
25-28 มกราคมนี้นะครับโดยคาดว่าจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยภายใต้ชื่อย่อหลักทรัพย์ OR ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสิ่งที่น่าสังเกตก็คือครั้งนี้เนี่ยประชาชนให้ความสนใจอย่างมากเพราะว่าธุรกิจของ
ค่ะ
OR เนี่ยมีการกระจายหลากหลายทีเดียวฮะ
ใช่ค่ะและครั้งนี้นะคะเป็นการ IPO นะคะจำนวนหุ้นเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 2,610 ล้านหุ้นนะคะคือจัดสรรไว้เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เท่านี้นะคะและราคาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง
ครับ
16 บาทถึง 18 บาทต่อหุ้นแต่ถ้าหากว่ามีผู้จองซื้อนี่นะคะสนใจเป็นจำนวนมากเขาก็เตรียมหุ้นเอาไว้นะคะเป็นหุ้นที่จัดสรรส่วนเกินให้กับผู้ลงทุนนะคะอีกไม่เกิน
ครับ
390 ล้านหุ้นนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วค่ะสำหรับใครที่เวลาแวะเวียนไปเติมน้ำมันไปรับประทานอาหารนะคะไก่เท็กซัสหรือแม้กระทั่งนะคะดื่มอะไรนะ
ครับ ครับ กาแฟอเมซอน
ใช่ไหมคะยามเช้าแบบนี้ท่านมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการเหล่านั้นแล้วล่ะค่ะ
คือบอกว่าใครที่อยากจะซื้อแฟรนไชส์ซื้อไม่ไหวซื้อหุ้น
ค่ะ
OR เลยนะครับซื้อเป็นเจ้าของทางอ้อมแบบนี้นะครับเป็นผู้ถือหุ้นถือว่าเติบโตไปพร้อมๆกับธุรกิจของเขาที่สำคัญเองนะครับช่วงนี้เองการจองซื้อหุ้นออกแบบมาให้เหมาะสมกับหลากหลายช่วงอายุเลยนะครับใครสนใจออนไลน์ก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Social Distancing ด้วยส่วนถ้าเกิดใครไม่ถนัดไปสาขาธนาคารง่ายนี่ก็ถือว่าง่ายมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าใครนะคะเริ่มต้นลงทุนในช่วงนี้นะคะท่านก็อาจจะมีโอกาสที่ดีมีทั้งพอร์ตหุ้นคือไม่เคยเริ่มต้นลงทุนมาก่อนนะคะท่านจะไปเปิดพอร์ตหุ้นก็ไปทำประเมินความเสี่ยงนี่อาจจะเป็นโอกาสแรกเลยนะคะที่ท่านจะได้เริ่มการลงทุนในรูปแบบของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะทีนี้เรามาดูอีกเรื่องนึงค่ะที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆท่านได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 นะคะทางด้านของธนาคารออมสินค่ะก็มีการอนุมัติสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะพร้อมกับปรับเกณฑ์ในการกู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นมีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อตัวนี้ได้มากยิ่งขึ้นแหละค่ะโดยทางด้านของคุณวิทัยรัตนากรนะคะผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยค่ะว่าณปัจจุบันนี้คุณผู้ชมนะคะหรือแม้กระทั่งประชาชนหลายท่านนะคะเดือดร้อนจากภาวะโควิด
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
-19 มีสินเชื่อเสริมพลังฐานรากในวงเงิน 10,000 ล้านบาทให้กู้สูงสุดรายละไม่เกิน 50,000 บาทนะคะสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทาง MyMo ได้ค่ะโดยที่มีการอนุมัติไปแล้วนะคะในช่วงวันที่ 15-18 มกราคมที่ผ่านมากว่า 110,000 ราย เป็นรูปแบบของการกู้ยืมแบบดิจิทัลนะคะ ที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วย ไม่เพียงเท่านี้ใครที่เคยขอกู้เอาไว้นะคะ ก่อนหน้านี้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ ท่านสามารถยื่นกู้เพิ่มได้อีกนะคะ โดยที่จะต้องมีเครดิตดี ประวัติการชำระเงินดีนะคะ สามารถยื่นสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 23 มกราคมนี้ จะมีการเปิดโอกาสนะคะให้สินเชื่อนะคะ รายละ 20,000 บาท ย้ำเลยคือไม่มีประวัติหนี้เสีย และก็ผ่อนชำระดีมาโดยตลอดค่ะ
ครับเรื่องสภาพคล่องนี่สำคัญอย่างมากธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับครั้งนี้เองถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการที่ธนาคารเนี่ยตั้งใจออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อยจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
อย่างที่ข่าวคราวรายงานกันมานะครับคุณโจไบเดนเข้ามาแล้วนโยบายต่างๆปรับเปลี่ยนกันชนิดที่เรียกได้ว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับทางคุณทรัมป์เลยนะฮะจะได้ชัดว่าการเลือกสรรกองทุนการจัดทัพปรับพอร์ตก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงแล้วก็ต้องมีการทบทวนกันใหม่นะครับดังนั้นนะครับวันนี้เองเราจะพูดคุยกับทางคุณอเสนการบริสุทธิ์นะครับหัวหน้าฝ่ายตราสารทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอเบอร์ดีนสแตนดาร์ดประเทศไทยจำกัดนะครับมาดูกันครับว่าแนวทางการจัดสรรพอร์ตการลงทุนหลังจากนี้ต้องปรับอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณออเซนค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณตั๊ก
ค่ะ
<coughs> ครับ
ค่ะ ถือว่าบรรยากาศค่ะ
คุณแพนครับ
บรรยากาศการลงทุนเนี่ยนะคะ เพียงชั่วข้ามคืนนะคะ สินทรัพย์ต่างๆ ดูขานรับกับนายโจไบเดน ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐนะคะ ดังนั้นเรามาประเมินกันสักหน่อยค่ะ ช่วงครึ่งปีแรกนี้ โอกาสของความสดใสนี้จะสามารถยืนต่อไปได้ตลอดระยะเวลานี้เลยหรือเปล่าคะ
ครับผมว่าโอกาสยัง positive นะครับ เมื่อกี้ก็พูดถึงทางเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ
ค่ะ
ก็รวมต่อถึงเมื่อต้นเดือนนี้เลือกตั้งวุฒิสภาที่สหรัฐ แล้วก็รวมถึงการinauguration
ค่ะ
เมื่อวานของคุณโจไบเดนที่อย่างราบรื่นและสงบ ผมว่าก็เป็น blue wave อย่างที่พูดถึงเน้นการ stimulus spending green spending ก็ได้ ซึ่งก็ผมว่ายังไปต่อเนื่องได้ในแนวในเชิง positive ในครึ่งแรก สภาพคล่องก็ยังเช่นกันครับในระบบก็ยังดี ดูทั้ง Fund Flow ก็ได้อย่างในเมืองไทย หุ้นไทยโดยเฉพาะ หุ้นไทยที่เป็น laggard ก็เป็น Fund Flow จากต่างชาติครับเป็นหุ้นตลาดเล็กที่ไม่ได้ ไป นักลงทุนได้ดูมานาน ส่วนสุดท้ายในภาคนักลงทุนในประเทศถ้าดูในส่วนหุ้นไทยก็ alternative ก็ยังค่อนข้างยากนะครับasset ที่มี return risky asset ที่มี return สูงที่น่าสนใจก็ยังกลับมาดู ตลาดอย่างตลาดหุ้นไทยที่ น่าสนใจโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถ้าโดยสรุปก็หมายความว่าพวก issue ต่างๆ ก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับ เรื่องเลือกตั้งตอนวัคซีนก็มาช่วยมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา บริษัทก็ยัง fundamental ยังโอเคนะครับ ดูว่าจาก response COVID เมื่อปีที่แล้วถึงปัจจุบันก็คิดว่ายังไปต่อได้ถึงแม้ว่า uncertainty ยังมีอยู่ครับ
ครับในเชิงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเรามองกันถึงแนวโน้มการจัดทัพปรับพอร์ตของเราเราควรจะมีเกณฑ์อะไรในการพิจารณาประกอบการตัดสินใจในช่วงนี้ครับ
ครับช่วงนี้ทางกองจะดูหลายมิตินะครับ มุมนึงก็ในด้านการ growth อาจ growth อาจจาก short term opportunities ก็ได้จากราคาหรือว่า commodity ต่างๆอาจจะเป็นจาก long term structural ครับ การ ฟื้นคืนการ consumption ในประเทศหลังจากล็อกดาวน์หรือว่าดู
ครับ
global growth ก็ได้ อยากส่งออกครับที่จะกลับมาปีนี้โดยเฉพาะอย่างเช่น electronics commodity อาจจะดูยากหน่อยครับน้ำมันก็ได้ปิโตรเคมีแต่ก็อาจจะดูทั้ง short term กับ long term นะครับอีกมุมหนึ่งนอกจาก growth ก็ดูแต่ด้าน valuation ว่ามีหุ้นตัวไหน ใน factor อย่างนี้นี่ตลาดover value หรือว่า under value นะครับว่าตัวไหนที่ under value เราก็มีเพิ่ม weight ไปในส่วนนั้น อย่างไรก็ตามในทั้ง growth หรือว่า value แล้วก็เน้นลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพ บริษัทที่เป็น market leader ที่มี sustainable ในด้าน profit กับ operation ครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนอยากจะได้โอกาสนะคะ เป้าหมายในการลงทุนนะคะ ช่วงนี้มีกองทุนแนะนำมาฝากกันด้วยไหมคะ
เราถ้าดูพอร์ตไทยนะครับพอดีผมดูหุ้นไทยนี่เราจะมี
ค่ะ
strategy หลักๆ ก็เป็น all cap strategy ที่จะเป็นoutperform
ค่ะ
ตัว set index อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นstrategy ที่ เน้น small cap นะครับ ก็ไม่ได้ดู set index โดยรวม ก็อยู่ที่ความเสี่ยงนะครับ ถ้าความเสี่ยงทั่วไปความเสี่ยงหุ้นไทยเป็นเชิง active เชิงรุกไม่ได้เชิง passive ก็อย่างเช่น Aberdeen Standard Growth Fund
ครับ
ถ้าเป็น small cap อาจจะ risk สูงหน่อย opportunity risk return สูง ก็เป็น Aberdeen Standard Small Cap Fund ซึ่งตัว Small Cap Fund นี้เมื่อปีที่แล้วก็ outperform ตลาดโดยรวมนะครับ ปีที่แล้วลบ 1.3% กองนะครับเทียบกับตลาด SET Index ทั้งตลาดปีที่แล้วลบ 8.3 SET Index total return ลบ 5.2%ครับ
ครับมีกองต่างประเทศด้วยไหมฮะ
ค่ะ
ต่างประเทศผมไม่ได้ดูโดยตรงนะครับ
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ดูที่มี opportunity ค่อนข้างดี อย่างเช่นเอเชียแปซิฟิกไม่รวมญี่ปุ่น
อ่าฮะ ครับ
หรือว่า China ก็น่าสนใจมาตลอดนะครับ
ครับ
China All China Fund หรือว่า China Asia ในส่วนเราจะมีกองทุน FIF ที่ลงทุนในเอเชีย ex Japan
อืมฮึ
แต่กองทุนลงทุนในจีนนะครับก็คือ Chinese All China Fund อาจจะมีมิติต่างๆที่มีเพิ่มมากกว่าหุ้นไทยครับในเชิง
ครับ
ค่ะ
นั้นครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามไปยังอบดินทร์ได้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการชี้เป้าแล้วค่ะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมุมมองต่อการลงทุน
อือฮึ
ถือว่าเป็นวัฏจักรของการฟื้นตัวนะคะ
ครับ
สินทรัพย์ต่างๆ ดูเหมือนว่าจะมีเชิงบวกมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าคุณผู้ชมเองจะต้องมีการจัดสรรพอร์ตหาจังหวะในการลงทุนที่แม่นยำนั่นเองค่ะ
สัญญาณหนึ่งก็คือเงินดอลลาร์เริ่มอ่อนค่านะครับไหลไปสู่สินทรัพย์เสี่ยงนะครับผลตอบแทนในปีนี้ก็น่าจะมีโอกาสกลับมาสดใสอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิภาคที่เศรษฐกิจกลับมาเติบโตได้ดีนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะทักทายทิ้งท้ายรายการนะคะ คุณรัชชัยเวชคุณเกษมคุณปอนนะคะ คุณเรืองศักดิ์นะคะ แล้วก็คุณเกษรินคุณนิตยานะคะ ที่ทักทายเข้ามาฝากกันนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านบอกว่าจะจอง PTT นะคะ ก็คือจะจองตัว
OR
OR เนี่ยนะคะ
ครับ
จะสามารถทันไหมนะคะเขาเปิดจองออนไลน์นะคะเริ่มต้นวันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะคะ
ครับ
ก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้แหละค่ะ
ครับ สำคัญก็คือจองเนี่ยถือว่าเป็นการจองแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปจองกันทีเดียวด้วยระบบอาจจะมีปัญหาได้นะครับจองแล้วก็จะมีการระบบการจัดสรรนั่นเอง
ค่ะ นะคะ มีระยะเวลาการจองถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
พรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกัน วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ